بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสวัสดีความเมตตาปราณี ฮิดายะห์ทางนำ ความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ชีวิตในดุนยาเป็นชีวิตที่โลดแล่น ไปตามการชักชวนชักจูงของดุนยา เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ ประดิงประดังกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหา ของดุนยาหรือว่าการใช้ชีวิตในโลกดุนยา แม้กระทั่งความหวังใฝ่ฝัน ว่าอยากจะมั่งอยากจะมีอยากจะรวยอยากจะมีรถอยากจะ ให้ใครจะใครมายกย่องเราไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิตติยศชื่อเสียงไม่ว่าจะเรื่องของพรรคพวก ไม่ว่าจะเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีต่างๆนานา มันจะประเดประดังเข้ามานะครับให้เรา นะครับมีความหวังและตั้งความหวังว่าอยากจะได้มีอยากจะมีเงินมีทองอยากจะมีบ้านมีรถอยากจะมีศักดิ์ศรี อยากจะมีพรรคมีพวก แม้กระทั่งการมีพวกนะครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ บางครั้งเนี่ยเราอยากจะมีพรรคมีพวกเราก็จำเป็น เราก็ต้องไปอยู่กับเขาไปร่วมกับเขา เวลาไปอยู่กับเขาไปร่วมกับเขาบางทีมันก็ทำให้เรานั้นเพลิดเพลินและละทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์ บางทีไปฉลองนะครับ ไปกินเลี้ยงนะครับเราก็ทิ้งละหมาด นะแล้วบางครั้งบางคราว ก็มีกินสุรากินเหล้าแล้วก็อาหารต่างๆนานาแม้กระทั่งเป็นอาหาร ทะเลก็ตามซีฟู้ดก็ตาม นะครับบางทีก็จะมี น้ำเครื่องปรุงที่ผสมกับน้ำต้มกระดูกหมูอยู่ในนั้น ก็ทำให้เราไปหลงเพลิดเพลินไปกิน นะเพราะอะไรเพราะอยากจะมีพวกอยากจะมีศักดิ์ศรี บางครั้งบางคราวเราก็ต้องไปติดสินบนเขานะครับเพื่อที่จะให้งานนี้ไปประสบความสำเร็จให้ได้งานบางทีเราเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง อยากจะได้งานนี้งานโน้นเราก็ต้องไปติดสินบนเขาทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่ ฮารามทั้งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามทั้งนั้น นะครับเราดุนยามันก็หลอกให้เราทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ไป แต่พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ เราสามารถจะหยุดการกระทำนั้นได้อย่างเด็ดขาดเลยด้วยการที่รำลึกถึง ความตายหรือรำลึกถึงโลกหน้าอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เรารำลึกถึงอาคิเราะห์ได้ก็คือการที่ ไปเยี่ยมกุโบร์ นะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าส่งเสริมให้เราไปเยี่ยมกุโบร์ นะ บางครั้งท่านนบีได้บอกกับบรรดาผู้หญิงว่ากุนตุนะไฮตุกุมอันซิยาเราะตุลกุบูรฟะซูรูฮาฉันเคยห้ามท่าน จากการเยี่ยมกุโบร์แต่ตอนเนี้ยฉัน อนุญาตและให้ท่านไปเยี่ยมกุโบร์ ฟะอินนะฮาตุซักกิรุลเมาต์มันจะทำให้ท่านนั้นรำลึกถึงความตาย แล้วก็มีอีกหะดีษบอกว่าซูรุลกุบูรฟะอินนะฮาตุซักกิรุลอาคิเราะห์พวกเจ้าจงไปเยี่ยมกุโบร์เถิดฟะอินนะฮาตุซักกิรุลอาคิเราะห์มันจะทำให้ท่านรำลึกถึงวันอาคิเราะห์ รำลึกถึงอาคิเราะห์ว่าไงครับ เมื่อเราไปเยี่ยมกุโบร์คนที่ตายอยู่ข้างล่างกำลังโดนอะไรบ้างเนาะ นะครับแล้วหลังจากตายหลังจากอยู่ในอาลัมบารซักเนี่ยเราจะต้องไปสู่โลกอาคิเราะห์ โลกอาคิเราะห์เป็นยังไงหนออ๋อโลกอาคิเราะห์เนี่ยมันร้อนแรงนะครับดวงอาทิตย์ใกล้กับศีรษะมากบางคนเหงื่อมาถึงก็เดือกมาถึงปาก นะครับบางคนก็วิ่งหาความช่วยเหลือ บางคนก็ข้ามสะพานซิรอตัลมุสตะกีมไม่พ้นเรื่องจากไม่ได้ละหมาดก็ตกลงไปในขุมนรก บางคนก็ไปได้ครึ่งทางก็ตกลงไป บางคนไปถึงปลายทางจะเข้าสวรรค์อยู่แล้วไปช่อไปโกงคนอื่นเขา นะเป็นฮักกุนอาดัมก็เลยจำเป็นต้อง เอาความดีของเราไปใช้ นะครับไปชดใช้กับเขาแต่เมื่อความดีหมดเราก็ต้องตกนรกก่อนละ ในนรกก็ร้อนแรงเหลือเกินนะครับทั้งไฟที่มันร้อนแรงกว่าโลกนี้ถึง70เท่า ในนรกเนี่ยมีแต่อาหารของชาวนรกก็เป็นไม้หนามกินเข้าไปก็ร้อนกินเข้าไปก็ปวดท้อง นะครับแล้วก็ร้อง นะครับด้วยความทรมาน หิวน้ำก็มีแต่น้ำทองแดงนะครับมีแต่น้ำสนิมน้ำเลือดน้ำหนองที่กินเข้าไป ก็ปวดท้องเจ็บปวดไปหมด เหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันเป็นเหตุการณ์ของวันอาคิเราะห์ นะครับทีนี้ เหตุที่มันจะต้องไปทำอย่างนั้นเพราะอะไรมันจะต้องไปพบกับการตกนรกทรมานในขุมนรกเพราะว่าเราทำดุนยาไม่ดีไงล่ะ เราไปติดสินบน เราไปกินเหล้ากินเบียร์ เราไป เขาเรียกว่าไปสังสรรค์กันไปฉลองกันแล้วก็ทิ้งละหมาด เรา ทำ อยากจะมีเงินเยอะแยะก็ต้องไปกู้เข้ามาอยากจะทำธุรกิจไปกู้เข้ามาเสียดอกเบี้ยกินดอกเบี้ยบางทีก็ออกดอก ให้คนอื่นก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความผิดทั้งหมดและที่สำคัญที่สุดทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับพี่น้องที่รักมันจะเป็นสบับเป็นเหตุจากบรรดาสาเหตุทั้งหลายทำให้เราต้องไปทุกข์ทรมานอยู่ในหลุมฝังศพและก็ทุกข์ทรมานในกุโบร์ในนรกของอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักเมื่อเรารำลึกถึง ความทรมานเราก็ถามตัวว่าเราจะทนได้ไหมกับการทรมานอย่างนี้ในนรกและก็ในหลุมฝังศพ เมื่อเราตอบกับอัลลอฮ์ว่า เราทนไม่ได้แต่เราอยากจะมีความสุขทำไงล่ะก็คือต้องรักษาละหมาด5เวลาของอัลลอฮ์ทิ้งการ กินเหล้ากินเบียร์กินยาม้าทิ้งการเล่นการพนันทิ้งการเล่นดอกเบี้ย เราต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้ให้มันหมดไปนะเพื่อเราจะได้ไปมีความสุขข้างหน้า เราทิ้งไม่นานแล้วครับเราอดไม่นานเราอดทนไม่นานเราทำเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยในดุนยาไม่นานไม่เกิน100 ปีแต่เมื่อเราผ่านตรงนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ เราจะไป เสวยความสุข และเมื่อเราได้ไปพบกับความสุขเราจะบอกว่าไอ้ที่เราทรมานทรกรรม ลำบากลำบนอยู่ในดุนยาอด อยากปากแห้ง ไม่ไปกินเหล้ากินเบียร์ไปกินอะไรกับเขาเนี่ยแล้วก็ละหมาด5เวลาเนี่ย มันเรื่องนิดเดียวจริงๆนะครับมันเรื่องนิดเดียวจริงๆมันลำบากน้อยเหลือเกินถ้าจะเทียบกับรางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลารางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลาเตรียมไว้ให้ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับ เป็นบุคคลซึ่งที่ รำลึกถึงอาคิเราะห์เป็นประจำแล้วเราก็จะได้ไป อยู่ในสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ไม่ต้องตกนรกของอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์